สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กมีเรื่องราวดีๆจะมาแบ่งปันนะใครที่มีปัญหาเรื่องของ เอ็นข้อมือใช้งานโทรศัพท์เยอะๆโดยเฉพาะพี่น้องชาวริวนะฮะ ทำงานกันผ่านโทรศัพท์นะหรือว่าส่งข้อความอะไรนี่เยอะเกินไป ปัญหาก็คือ มือเนี่ยปวด เมื่อยนะเนี่ย ปวดเมื่อยหมดเลยอะไรเงี้ยเอ็นอักเสบนะมีการเจ็บมีการระบม ขอแนะนำนะ ลูกบอลบริหารข้อมือ บริหารมือเนี่ย นะก็เป็นลูกบอลทั่วไปเราไปหาซื้อได้ตาม ร้านอ่ายี่สิบบาทก็มีนะ เนี่ย เอามาให้เราสามารถที่จะกำ บริหารมือนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเราจะเนี่ย นิ้วมือนะเราสามารถที่จะ อ่าอ่า บริหารได้หรือจะนวดนะ นวดมือก็ได้นะเนี่ย คลึงมือนะเพื่อที่จะให้มัน กระตุ้นให้ เลือดไหลเวียนได้ดีนะให้กล้ามเนื้อได้ผ่อนคลายนะเนี่ย เนี่ยว่างๆเพราะบางคนเนี่ยเล่นโทรศัพท์ทั้งวันเนี่ยปวดมือ นะเมื่อยมือ ลองดูฮะลองดูนะ ลงทุนแค่สักยี่สิบบาทนะ นะ สามารถทำอะไรได้เยอะแยะนะเรายังนวดยังคลึงหน้าเรายังได้เลยนะ นะ ลูกบอลนุ่มๆนะทำได้หมดนะ ตามคอตามอะไรเนี่ยเรานวดนะผ่อนคลายได้นะ ที่สำคัญคือมือเนี่ยเพราะว่าเราใช้งานกันหนักนะ เนี่ย ผ่อนคลายว่างๆนะเนี่ย มือเราก็ ไม่ได้ มันจะได้ไม่เจ็บไม่อักเสบไม่ระบมนะ กระตุ้นให้เลือดไหลเวียนได้ดีนะการทำงานของเอ็นของกล้ามเนื้อนะ แถมยังเสริมสร้างเรื่อง ความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อเราด้วยนะ ฉะนั้น ลองดูลองทำดูนะ ก็เอาเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะเผื่อว่าจะเกิดประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่กำลัง มีปัญหานะ เพราะถ้าเรา ใช้มากเกินไปบางคนเนี่ยปวดนิ้วมือเช้ามาบางทีแทบจะไม่ต้องหยิบจับอะไรเลย หรือบางคนเล่นคอมพิวเตอร์นานๆ ก็เป็นเหมือนกัน บางคนจับเคี้ยวจับเกี่ยวจับ จอบจับเสียม ได้เหมือนกันนะเพราะนั้น เนี่ย ช่วยผ่อนคลายได้ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากเรื่องราวดีๆกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ